สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า พี่น้องจ้า อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา ก็เอาแต่บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนามาฝากพี่น้องคือเก่าแล้วจ้ะ ย่างเลาะทุ่งนายายนุ้ยพี่น้อง ข้าวยายนุ้ยลาวก็งามงามจ้ะ ปีที่แล้วบ่ได้ข้าวเลยจ้ะ นาบิ่งเนี่ย เบิ่งปีนี้ข้าวลาวงามไหมจ้ะ มันมีน้ำจ้ะปีเนี่ย พี่น้อง นั่นค่ะ ต้นยางนาเตยกำลังแตกยอดจ้ะ เบิ่งดูล่ะพี่น้อง ต้น <laughs> ลงไว้บักหลายต้นเหลือส่ำนี้ล่ะค่ะ เอา เหลือเท่าใดก็เอาเท่านั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่จ้ะ กำลังแตกยอดแตกพุ่มจ้ะ แต่ว่าน้ำมันขังเบิดเนาะพี่น้อง แต่กรณีต้นเนี่ยจ้ะ ที่มันแห้งยืนตายอยู่ตรงนี้คือ ต้นลำไยจ้า ถืกน้ำขัง ตายเบิดเลยพี่น้องจ้า หน่อกล้วยก็กำลังงามจ้ะ หน่อกล้วยกำลังงาม นู่น ต้นนั่นก็ กอนั่นก็งามๆ จ้ะ ต้นน้อยพุ้นก็แตกใบแตกยอดแล้วพี่น้อง นะ นี่ค่ะ ได้ใช้งานแล้วเด้อจ้ะ นู่น ต้นนั่นก็แตกยอดออกมาแล้ว ต้นกล้วย แม่นบ่พี่น้อง บ่แม่นสิเป็นหมากติ คือขึ้นยอดจังซั่น ไปเบิ่งทำไมเฮาอะ ว่าแม่นสิดอก <laughs> ว่าแม่นต้นน้อยๆ นึงสิเป็นดอก เห็นยอดอันนี้มันขึ้นว่ามันสิเป็นดอก เห็นไหมพี่น้อง โอ้ย บ่แม่น มันแตกยอด นี่ ข้าวยายนุ้ยพี่น้องเอ้ย งามหลายปีเนี่ย งามหลาย งามหลาย ต้นมะพร้าววังใดว่ามันสิตายแล้งนะคะ มีกันแทงยอดขึ้นมาพี่น้องเอ้ย วังใดมัน นี่ มันแดดหลายเนาะ ช่วงก่อนน่ะ ฝนสิมาพี่น้อง เบิ่งมัน ใบแห้งใบนั่นเบิด ว่ามันสิตายนะคะ มันแทงยอดขึ้นมาอีก คือเก่า อันนี้หน่อกล้วยก็แตกขึ้นแล้วค่ะ ถืกฝนถืกหยังเนาะพี่น้อง เบิ่งหน่อกล้วยก็ออก เดี๋ยวมื้อแลงเตยค่อยสิมาตัดแต่งกอกล้วยใหม่พี่น้อง ทางนั้นก็เป็นกอกล้วย พู้น คุยกันกับพี่มอดอยู่จ้ะว่า จิเอาอัน ไปหาหน่อกล้วยมาลงไว้จากเนี่ยค่ะ บิ่งฝั่งทางนั้นพี่น้อง ฝั่งเขาฝั่งทางนั้น ว่าจะลงกอกล้วยให้เบิดเลยพี่น้อง แต่ว่ามันติดเขายายหนุ่ยอยู่เนาะตอนนี้เนาะ ให้เขายายหนุ่ยออกก่อนเนาะพี่น้อง พี่มอดว่าจะเอากล้วยมาลงให้มันเต็มเลยจ้ะ เพราะว่าเตยสิได้ใส่ใบตองนำเนาะ เพราะหลายๆท่านก็แนะนำปลูกส่ำนี้มันบ่พอ ลาวว่ามันบ่งาม ปลูกบนคันแทนานี่บ่งาม เดี๋ยวเราจะลองปลูกลงอัน ตามไฮ่นาเบิ่งพี่น้อง มันจะงามบ่เนาะ แล้วนั่งคุยกันอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่า พี่มอดลาวบ่อยู่เด้อมื้อเนี่ยพี่น้อง ลาวไปอันหนองพอก ไปร้อยเอ็ดจ้า เบิ่งดูล่ะพี่น้อง เห็นอีหยัง อุ้ย ปู พุ้นน่ะพี่น้อง ปูอยู่ในไฮ่น้ำ ปาดปู กิ่งไม้ก็มาเกาะหัวข่อย นี่ล่ะ นาเขายายหนุ่ยงามงามปีเนี่ยพี่น้อง ต้นไม้พี่มอดลาวก็แต่งกิ่งไว้แล้ว ต้นบักขามเทศลาว ลาวเฮ็ดบ่ทันแล้วอยู่เด้ พุ้นน่ะกิ่งหนึ่ง ต้นหนึ่งลาวบ่ทัน บ่แม่นกิ่ง อีกต้นทางนั้นลาวก็บ่ทันได้ไปแต่งกิ่งอยู่ค่ะ ลาวแต่งแต่ต้นนี้ไว้ก่อน เพราะว่ามันได้ย่างง่ายย่างสะดวก แล้วก็หมากมันก็สิได้โตเต็มที่แน่เนาะพี่น้อง ต้นนี้แซ่บอยู่จ้ะ ต้นที่เราเอามาปลูกเนี่ย ต้นนี้ ขนาดอีกต้นหนึ่ง อ๋อ โอ้ อีกสองต้นพุ้นเลยทางนั้น นะ หน่อกล้วยต้น อันกล้วยที่มันนั่น เอามาปลูกเที่ยวก่อนแล้วมันหย่อลงนะพี่น้องนะหมู่เนี่ย กำลังแตกใบขึ้นอีกจ้ะ ว่าแม่นลาวไปใส่มื้อวานนี่ ลาวมาแต่งกิ่งต้นมะขามเทศนี่เอง แปนจางปางอยู่บัดนี้ โอ้ พี่น้อง ขวยจิโปม ปูน ปูน โอ้ ขวยจิโปมหลายอยู่ตัวนี้ เอาให้มันขยายพันธุ์ ให้มันแพร่พันธุ์หลายๆ อยู่ทุ่งนานี่ล่ะ ให้มันขึ้นมาเต็มมันนาโลดเนาะพี่น้อง ให้มันได้แพร่พันธุ์หลายๆ โอ้ ตาย หัวของไม้ โอ้ ต้นบักยมต้นนี้ สิได้กินหมากบ่น้อ สิเป็นตัวผู้หรือตัวแม่พี่น้องเอ้ย ถ้ามารอลุ้นกันเด้อว่าสิเป็นตัวผู้ตัวแม่ โอ้ย หางนกพุ้นน่ะ นกก็ได้มาอาศัยเด้อพี่น้องเนาะ มีต้นไม้ต้นไหล สิเป็นตัวผู้หรือตัวแม่น้อนี่เนาะ ต้นยมต้นเนี่ย ก็ลืมคาวตัวละเนาะ ลืมเบิ่งว่าเจ้าของมีต้นบักยมอยู่ <laughs> โอ้ยเนาะ ส่วนนี้ต้นบักกอกจ้ะ ต้นบักกอก ไอ้นั่นต้นบักลิ้นไม้ ต้นบักลิ้นฟ้าแหมพี่น้องจ๋า แต่ว่ายอดมันแมงกินเบิดพี่น้อง บ่ได้กินหมากจักเทื่อ ปีที่แล้วปีก่อนน่ะมันตายจ้ะ ว่ามันสิบ่ขึ้นใหม่ มันยังแตกยอดขึ้นมาใหม่อีกอยู่นะคะ บักลิ้นไม้ โอ้ย เป็นหมากให้ได้กินแหน่เด้อ เป็นตาได้กินหมากบ่พี่น้อง แต่ว่าต้นที่เตยปลูกไว้ในหมู่บ้านบ่ เป็นหมากพี่น้อง หมากลิ้นไม้ แต่ว่าเตยบ่ได้เข้าไปเก็บจักเทื่อ ก็มีตั้งแต่พี่ชาย มีแต่ผู้เพิ่นอยู่แถวนั้นให้เพิ่นได้กินเนาะพี่น้อง หน่อไม้หน่อไหลอยู่ในบ้านก็มีเด้อพี่น้อง ปลูกไว้คือกันเด้อจ้า พี่มอดปลูกไว้ เอาบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนามาฝากพี่คือเก่า พี่น้องคือเก่าแหละจ้า พี่น้องจ้า ไปค่ะ หญ้าทางนี้ก็สูงอีกแล้ว จากที่เตยตัดเที่ยวก่อนน่ะค่ะ เดี๋ยวจะได้มาตัดอีกเด้อเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวจะได้มาตัดหญ้าอีกเนาะ ถึงซักผ้าถึงหลายอย่างเด้อพี่น้องมื้อเนี่ย อยู่ผู้เดียวค่ะ น้องมิวไปเฮ็ดงานค่ะ เพราะว่าเฒ่าแก่เพิ่นโทรตาม เจ้าของอู่โทรตามว่ามีงานให้ไปเฮ็ดด่วนด่วนด่วนพะนะ ว่าสิซักผ้าให้แม่ก็บ่ได้ซัก ได้แล่นออกไปเฮ็ดงานแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้อง เอาบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนามาฝากพี่ตอนน้องคือเก่า จั่งใดฝากกดไลค์กดแชร์ช่องต้าวลูกตาล channel ให้นำแหน่เด้อจ้า ฝากเข้าไปเบิ่งคลิป สนับสนุนกันโดยบ่ข้ามโฆษณาเนาะจ้าพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า สวัสดีจ้า